สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับพี่น้องครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันเด้อครับพี่น้องเด้อวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้องแต่ต้องเล่นอย่างมีสติคำเตือนนะครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกสิเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับพี่น้องเฉพาะกิจนอยมัดรวม ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับอ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนสิวางแนวทางวันที่ 3 เดือน 6 พศ 2567 นะครับเซียนขอนแก่นสิกสิขอสรุปแนวทางวันที่ 2 เดือน 6 พศ 2567 ก่อนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ประจำวันที่ 2 เดือน 6 พศ 2567 เด่นวิ่งรูด 2 นะครับพี่น้องเด้ออ่ะเด่นวิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับน้องเซียนขอนแก่นกันเน้นไปที่วิ่งรูด 8 นะครับพี่น้อง FC บ่ชอบวิ่งรูด 8กลับไปวิ่งรูด 7 ได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับจับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง 871 ชุดเบิ้ล 88 77 นะครับพี่น้องครับสำหรับ FC ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19 ประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะอ่ะวิ่งรูด 8 นะครับพี่น้องครับ วิ่งรูด 8 จับคู่นะครับ จับคู่ไปที่ 80 81 82 83 แล้วก็ 84 นะครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูด7นะครับพี่น้องเด้อวิ่งรูด 7 จับคู่ไปที่ 70 71 72 73 แล้วก็ 74 นะครับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นสิจับคู่เจาะเน้นๆนะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 80 81 82 83 และ 80 81 83 แล้วก็ 84 นะครับพี่น้องครับ จับคู่เจาะเน้นๆนะครับส่วนวิ่งรูด 7 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 70 71 73 แล้วก็ 74 นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ที่ 4 คู่หน้า แล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้องเด้อสำหรับเลขกำลังวันนะครับ 0146 นะครับสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 01 04 06 14 16 46 นะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับเบิ่งนะครับ 8272 นะครับกันทุนนะครับน้องเด้อสำหรับวิ่งรูด 8 นะครับสามารถนำมาวิ่งกันครับเลขกำลังวันได้ที่ 80 81 84 แล้วก็ 86 นะครับ ตัวกันก็คือ 8 6นะครับน้อง 86ด้วยครับพี่น้องเด้อ 86นะครับ ส่วนวิ่งรูด7นะครับจับคู่นะครับกับเลขกำลังวันได้ที่ 70 71 74 76 ตัวกันก็คือ 76นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ เรามาสรุปกันนะครับวันที่2เดือน6พ.ศ. 2567นะครับพี่น้องครับ ลาวสตาร์นะครับเวลา 15:30 น.นะครับพี่น้องครับ บน472ล่าง31นะครับ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบน วิ่ง7นะครับพี่น้องวิ่ง7จับคู่ไปที่72นะครับหุ่นแรกแหกหมานนะครับพี่น้องเด้อหุ่นแรกแหกหมานมาที่72นะครับพี่น้องเด้อ FC ตั้งจองกับโค้งสีเห็นแล้วนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับมาตามกันต่อครับนอยเฉพาะกิจ บน731ล่าง90นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่วิ่ง7นะครับ จับคู่ จอเน้นๆไปที่73นะครับพี่น้อง <coughs> จับคู่จอเน้นๆไปที่73นะครับ <coughs> ต้องขอโทษ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้องเนาะ รู้สึกข้อแหบจักหน่อยนะครับพี่น้อง <coughs> ก็ถือว่าบล็อกเข่านะครับก็ถือว่าเข่าเฉพาะวิ่ง7นะครับพี่น้องจับคู่จอเน้นไปที่73มา731ก็ถือว่าเข่าเฉพาะวิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อเฉพาะกิจนะครับ มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับนอยรอบ พิเศษนะครับน้องบน455ล่าง40นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเด่นวิ่งรูด8กับ7ไม่มาแต่มาที่เลขกำลังวันวินกันนะครับพี่น้อง0440นะครับพี่น้องเด้อดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่านะครับพี่น้อง มาเบิ่งนอยรอบปกติกันนะครับตามกันที่นอยรอบปกติบน070ล่าง94นะครับพี่น้อง ล่าง94นะครับก็มา ที่ วิ่ง7นะครับพี่น้อง มาที่วิ่ง7นะครับพี่น้องเด้อเบิ่งครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องครับวิ่ง7นะครับวิ่งรูด7นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นจับคู่ไปที่จอเน้นๆไปที่70ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อ70ตรงๆสำหรับนอยรอบปกตินะครับ <coughs> มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับพี่น้องนอยรอบ VIP บน 807 ล่าง 94 นะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 8 หลักร้อยนะครับวิ่ง 7 หลักหน่วยนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นจอดเน้นๆไปที่ 70 นะครับพี่น้อง มา 07 นะครับก็ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้อง ถ้า FC ท่านใดยังบ่ทันเห็นก็เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ สรุปแล้วนะครับพี่น้องลาวสตาร์เข้าไปที่ 72 นะครับจับคู่ 72 ตัวกันนะครับพี่น้อง สำหรับเฉพาะกิจก็เข้าไปที่วิ่ง 7 นะครับจับคู่จอดนี้ไปที่ 73 มาวิ่งมาแค่วิ่ง 7 นะครับ 73 ไปอยู่ข้างหน้านะครับก็ถือว่าบ่เข้าเฉพาะวิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ นอยรอบพิเศษก็เข้าไปที่ 40 เลขกำลังวันวินกันได้ที่ 0440 นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนะ FC ทั้งช่องคือเก่านะครับนอยรอบปกติครับ 070 นะครับเนาะ เข้าไปที่ 70 ตรงๆเด้อครับพี่น้องเด้อ VIP ก็เข้าไปที่วิ่ง 8 วิ่ง 7 บน จับคู่จอนี้ไปที่ 70 มา 07 นะครับก็ถือว่าเข้าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับพี่น้องเนาะบ่อยากโชว์ตัวเลขนานนะครับพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทั้งช่องก็ คงสิลุ้นกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่าเซียนขอนแก่นมาสรุปผลในเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 3 เดือน 6 พศ 2567 หุ้นนอยรวมเรานะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 6 กับ5ด้วยครับพี่น้องเด้อจับคู่ชุดเด่นก็คือ 6 5สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่ง 6 นะครับ FC บ่ชอบวิ่ง 6ก็ไปวิ่งรูด 5 ได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19 ประตูได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับจับคู่ ชุดเด่นนะครับวิ่งจับคู่ชุดเด่น 6 5 1 ชุดเบิ้ล6 6 5 5 นะครับพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูด 6 จับคู่ไปที่ 68 69 60 61 62 นะครับพี่น้องเด้อส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่ไปที่ 58 59 50 51 52 นะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่บ่ท่านก็กดตรงกลางคลิปนะครับพี่น้องมันก็สิหยุดให้ FC ทั้งช่อง กดแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าเซียนขอนแก่นก็บ่อยากแชร์ด่วนเพราะว่าพักหลังนี้นะครับทุกช่องหลายช่องเด้อครับพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า ถูกเตือนนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็บ่อยากถูกเตือนนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า กำลัง เปิดช่องใหม่ๆเนาะครับก็บ่อยากถูกเตือนเนาะครับพี่น้องเพราะว่าเซียนขอนแก่นก็แก้ไขยังบ่ทันเก่งนะครับยังบ่ทันเป็นเพราะว่า เซียนขอนแก่นเพิ่งสิวางแนวทางเพิ่งสิ เริ่มต้นใหม่เนาะครับพี่น้องก็ต้องขอโทษพ่อๆแม่ๆ FC ทางช่องเด้อครับพี่น้อง จับคู่นะครับวิ่งรูด6จับคู่เดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับคู่จอเน้นๆให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องกด แคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งรูด6จับคู่จอเน้นๆไปที่68 69เดี๋ยวนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเซียนขอนแก่นวงกลมให้ก่อนนะครับ68จอเน้นๆ68 69 61 62นะครับวิ่งรูด5จอเน้นๆไปที่58 59 51แล้วก็52นะครับสำหรับ เซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่4คู่หน้าเน้นๆเลยครับพี่น้องเด้อเน้นให้4คู่หน้าแล้วก็4คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้อง ตรงกลางนะครับ6050กันทุนคือเก่านะครับสำหรับเลขกำลังวันนะ เลขกำลังวันเลขกำลังวันด้วยครับเด้อ1379นะครับพี่น้องสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่13 17 19นะครับ37 39แล้วก็79ด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเลขเด่นวิ่งรูด6กับ5สามารถนำมาจับ วิ่งกันได้ครับสามารถนำมาจับกับเลขกำลังวันได้ที่61 63 69นะครับพี่น้องตัวกันก็คือ63นะครับพี่น้อง61 67 69เซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวกันก็คือ63กับ67นะครับพี่น้อง63กับ67ส่วนวิ่งรูด5นะครับพี่น้อง51 53 57 59ตัวกันก็คือ5 3 5 7นะครับพี่น้อง51 59จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อย61 69จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องกาเบิงเอาแล้วก็แคปหน้าจอได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่3เดือน6พ.ศ. 2567หุ้นนอยรวมนะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับมื้อนี้วันที่3เดือน6พ.ศ. 2567นะครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอเอา FC ท่านใดจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube ด้วยครับพี่น้องพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดนะครับจิ้มเข้าไปนะครับพี่น้องมันก็จะเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ จิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องกดติดตามนะครับ กดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 3 เดือน 6 นะครับ วิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับ จับคู่นะครับ 6 5 1 ชุดนะครับ จับคู่ 6 5 1 ชุด แล้วก็เบิ้ล 6 6 5 5 นะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง 6 5 นะ มาเบิ่งครับ วิ่งรูด 6 จับคู่ไปที่ 6 8 6 9 6 1 6 2 นะครับ วิ่งรูด 5 ก็ 58 59 51 52 นะครับ ส่วนตัวกัน 60 50 นะครับน้อง เลขกำลังวันก็คือ 13 79 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 13 17 19 37 39 แล้วก็ 79 เด้อ แล้วครับ สำหรับวิ่งรูด 6 นะครับ มาจับคู่ครับ เลขกำลังวันได้ที่ 61 63 67 69 ตัวกันก็คือ 63 แล้วก็ 67 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่ไปที่ 51 53 57 59 ตัวกันก็คือ 53 แล้วก็ 57 นะครับพี่น้อง 53 กับ 57 เด้อครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอเอานะครับพี่น้องเด้อ ครับผม แคปหน้าจอเอา สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ไผบ่ทัน FC ท่านใดบ่ทันค่ะ กดกลางคลิปนะครับ กดตรงกลางคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อ มันก็สิเด้งขึ้นมา ให้พี่น้องกดแคปหน้าจอเอานะครับพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ กดเป็นกำลังใจ <coughs> ให้กับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะ กดเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นนะครับ ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะครับพี่น้องเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC เข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันเด้อครับเด้อ สำหรับวันที่ 3 เดือน 6 พ.ศ. 2567 สำหรับ FC ทางช่องที่เดินทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องเด้อ ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ มื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันเด้อ เซียนขอนแก่นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ